พี่น้องครับตอนนี้ลมแห้งครับ <laughs> เต้นหมอลำลงน้ำพี่น้องครับ ลมมาแห้งครับ มันจะพายุจะเข่านะครับตอนนี้ก็ยังมีลมอยู่ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งลม ครับ เต้น แห้งเต้นผู้ใดล่ะเนี่ย น้ำคูบเต้นครับพี่น้องครับ
พุ่นจ้องนี่ไว้จ้องเต้นไว้เกือบมันไปอยู่เต้นนั่นนั่นเต้นไม่ควร
อันนั้นเต้นแม่ครัวตกน้ำเลย
เออให้กุ้งเลยเออเรารอกุ้ง
เป็นจังไดพ่อไปไปคุบเอาอยู่ไสว่างั้น
พออยู่ตัวเทียบ
เต้นเต้นพ่อกลางจักหลัง
หาอัน
หาอัน
ไปตัวไปท่าน ไป
ไปเบิ่งพญาไนบาดเนี่ย พี่น้องครับมื้อนี้เจอพายุหมอลำใจเกินร้อยเจอพายุดีอยู่อันลมมาตะเวนเนาะขันลมมาตอนเดึกๆตอนค่ำๆนี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้พี่น้องครับพญาไน ลงไปเล่นยังวะเนี่ย เอาขึ้นมา เฮ็ดได้บ่ล่ะผู้เดียว เอ้มึงเนี่ยของผู้ใดต้องอยู่ในน้ำอ่ะ ผาไล่ผู้ใดผู้ล่ะพี่น้องครับตอนนี้ก็ยังล้มอยู่เลยตอนนี้ก็ยังล้มอยู่ เอา กำลังสิลงน้ำอีก ตอนนี้ก็ยังล้มอยู่เลยพี่น้องครับ ไอ้เบิ้งบรรยากาศตอนลมๆ เบิ้งกลุ่มกลับไปตั้งพี่ ใส่ละเต้นไอ้แม่นี่ใส่ละ เก็บท่านยืนมา
ลงไปเก็บอยู่สาพุ่น
วันนี้พอเบงได้ล่ะ เสียท่านในกลางไปละเต้นน่ะ
แล่นลบ
ว่าตอนนี้ก็ยังล้มอยู่ดิตอนนี้ก็ยังล้มอยู่
แล่นรถทั้งกะสีกับพร้อมกัน ทั้งกะสีลงลงเป็นแผงพุ่นนะ
โอ้อันนี้ก็ว่าตอนนี้เก็บคืนอยู่โอ้
หมดแล้ว
ใครยวนคันแมันมันล่มตอนนี้คันมันล่มมือแรงนี่ตกไก่เลย ขึ้นได้ป่ะล่ะ โอ้ <laughs> สาดผู้ใดข้างล่างกันนะ
ของบักตำตัวใส่ บอกมาเฮกตั้มเนี่ยวะ เละแล้ววะสั่น
เอาเอาพายุเข้าครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องครับ
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันฮ้อนเออ ฮ้อนว่าหันฮ้อนคักนี่ล่ะสองสามมื้อว่าหันฮ้อนคัก นางร้านดีอยู่เฮาบ่ทันได้ ตั้งขึ้น นะ แต่ว่าก็แสดงปกติครับ พี่น้องครับตอนนี้โอ้ยก็ยังล่มอยู่ครับ ก็ยังล่มอยู่บรรยากาศหลังเวทีกำลังนี่พากันทำงานคือเก่าล่ะครับมื้อแลงแสดงปกติเด้อพี่น้องครับพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ <laughs> บรรยากาศโอเคครับ มื้อแลงก็บ่น่าจะตกดอกน่าจะพายุลมซื่อๆละมั้ง ครับแสดงปกติเด้อมื้อแลงครับ โอเคครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ